เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับในคลิปนี้ครับใครที่ชอบเล่นเกมมือถือแต่ไม่อยากจิ้มหน้าจอ touch screen ครับอยากจะเปลี่ยน feeling มาเหมือนเล่นพวกเกมคอนโซลกันดูบ้างคลิปนี้จัดกันมาให้แล้วตามคำขอครับหลังจากที่มีหลายเสียงขอกันเข้ามาเยอะจริงๆกับ 15 เกมมือถือที่รองรับจอย controller ครับเล่นมันเล่นเพลินอัปเดตล่าสุดในปี 2025 มีทั้งสไตล์แอคชั่นครับเกมภาพสวยไปจนถึงเกมระดับใหญ่ๆเลยจะมีเกมไหนที่คุณยังไม่เคยลองกันบ้างก็จะมาดูในคลิปนี้เช่นเคยครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Prince of Persia: The Lost Crown เกมดังจาก PC หลายเกมตอนนี้ก็เริ่มย้ายมาอยู่บนมือถือกันแบบเรื่อยๆครับและนี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมรอคอยครับกับ Prince of Persia: The Lost Crown ซึ่งเขาก็ทำมาเป็นเวอร์ชันมือถือต้องบอกเลยว่าเล่นแล้วเนี่ยสนุกโคตรมันครับเกมนี้มาสไตล์แบบ Action Adventure ผสมมุมมองด้านข้างแบบ 2.5D เดินหน้ากระโดดเกาะกำแพงพุ่งตัวต่อสู้กันแบบจัดเต็มพร้อมกับการแก้ไขปริศนาใครชอบเกมแอคชั่นครับเดินหน้าลุยผมว่าน่าชอบกันอย่างแน่นอนงานภาพกราฟิกเล่นกันได้แบบไหลลื่นแม้จะปรับสเปคให้เหมาะกับมือถือแต่ก็ยังคงกลิ่นอายความเป็นต้นฉบับเอาไว้ได้ครบภายในเกมนี้รองรับจอยกันด้วยจะใช้ Xbox PlayStation ก็เชื่อมต่อได้ครับ เกมที่ 2 Blade of God สายบู๊โหดๆเตรียมตัวให้พร้อมครับเพราะตอนนี้ Blade of God X เกมแอคชั่นสไตล์ Souls-like ที่โคตรจะ hardcore มาให้ได้เล่นกันแล้วในเกมจะให้เราควบคุมตัวละครแบบกดเองล้วนๆไม่มี auto ทั้งการเคลื่อนที่การโจมตีหลบหลีกต้องใช้ skill play แบบเต็มๆไม่มีทางลัดบอสก็โหดต้องกะจังหวะหาจุดอ่อนกันให้ดีนะไม่งั้นก็ตุยกันอย่างแน่นอนงานภาพจัดว่าสวยใช้ได้เลยโมเดลคมเอฟเฟกต์เนี่ยค่อนข้างเด่นครับแม้ว่าจะไม่ถึงขั้นอลังการเท่ากับเกม Triple A แต่บนมือถือทำได้ขนาดนี้ก็นับว่าเจ๋งแล้วครับและที่สำคัญรองรับจอยครับจะใช้ Xbox PS หรือเป็นพวกจอยบลูทูธเชื่อมต่อก็ได้ครับใครถนัดแบบไหนก็ลองจัดกันดูแล้วกันครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม Bright Memory Infinite เวอร์ชัน iOS ก็มากันแล้วครับเกมยิงมุมมองบุคคลที่ 1 นะที่ไม่ใช่แค่ยิงเพียงอย่างเดียวแต่ว่ามีทั้งดาบพลังพิเศษมายำรวมกันแบบไฮบริดสุดๆเราจะเล่นเป็นสาวนักรบสุดโหดครับฝ่าฉากไซไฟผสมพลังเหนือธรรมชาติ gameplay ว่องไวเรียกได้ว่าใช้ skill กันแทบไม่ทันเลยนะทั้งการยิงการฟันทั้งการหลบในเวลาเดียวกันครับงานภาพก็ไม่ต้องห่วงครับสวยคมแบบจัดเต็มจนลืมไปว่านี่คือเวอร์ชันมือถือก็ตามสูตรแล้วครับเกมระดับนี้มือถือธรรมดาอาจจะไม่รอดฉะนั้นใครจะเล่นต้องเครื่องแรงเลยล่ะและก็ข่าวดีครับรองรับจอยกันด้วยต่อจอยจะบู๊ได้มันมือขึ้นไปอีกเท่าตัวใครชอบเกมยิงที่ไม่จำเจอยากลองสัมผัสเวอร์ชันนี้กันดูถือว่าสนุกเกินคาดครับ เกมต่อไป Lara Croft Guardian of Light อีกหนึ่ง IP ระดับตำนานครับที่จับมาย่อส่วนใส่มือถือกันได้แบบลงตัว ตัวเกมจะมาในแนว Action Adventure ที่จะให้เราสวมบทเป็นลาล่าลุยสุสานร้าง แก้ไขปริศนาแบบจัดเต็ม ใช้มุมมองกึ่งด้านบน มาพร้อม gameplay ที่ชูเรื่องทั้งการบู๊และการแก้ไข puzzle ไปพร้อมกัน มีระบบการเล่นแบบ co-op ชวนเพื่อนมาลุยด้วยกันได้ ใครชอบแนวช่วยกันคิดช่วยกันลุย น่าจะถูกใจกันละ กราฟิกค่อนข้างทำมาได้ดีครับ ไม่หลุดจากมาตรฐานของซีรีส์นี้เลยครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เกมฟรี แต่คุณภาพนั้นจัดว่าคุ้ม แถมยังรองรับการเล่นด้วยจอยกันได้ครับ เหมาะมากสำหรับใครที่อยากได้เกมผจญภัยสนุกๆ เล่นบนมือถือกันแบบจริงจังละครับ เกมอันดับที่ 5 NBA 2K25 My Team สายบาสไม่ควรพลาดครับกับ NBA 2K25 My Team ครับ ภาคใหม่ล่าสุดที่ยกความมันจากคอนโซลมาลงมือถือแบบจัดเต็ม เกมนี้มาแบบ 3D เคลื่อนไหวสมจริงแอนิเมชันค่อนข้างดีครับ เรื่องของแสงเงาทำออกมาได้หายห่วงมากๆ จะเล่นแบบลุยเดี่ยว PVP ออนไลน์จะแข่งกับเพื่อนหรือดวลกับคนอื่นก็ทำได้ขนดาวดัง NBA กันมาเพียบ พร้อมโหมดแข่งขันหลากหลาย รวมถึงระบบการจัดทีมและสะสมการ์ดตามสไตล์ของ My Team นั่นเอง ที่สำคัญครับภายในเกมนี้รองรับการต่อจอยกันได้เล่นมันขึ้นไปอีกระดับแน่นอน ใครตามหาเกมบาสครับที่มีระบบค่อนข้างครบ เล่นจริงจังได้บนมือถือผมว่าเกมนี้น่าจะโดนใจกันแล้วครับ มากันกับเกม Grid Legend Deluxe Edition ใครที่รอเกมแข่งรถระดับพรีเมียมบนมือถือครับ ต้องมาลอง Grid Legend ภาคนี้เลยครับ ยกประสบการณ์จากเวอร์ชัน PC มาแบบจัดเต็ม ทั้งแบรนด์ดัง สนามแข่งหลากหลาย และก็บรรยากาศสุดสมจริง งานภาพกราฟิกค่อนข้างโหดครับ ยิ่งโมเดลรถเนี่ยจัดกันมาแบบละเอียดยิบ แต่ก็แน่นอนแล้วครับ เมื่อเทียบกับเวอร์ชัน PC ก็อาจจะยังไม่ถึงครับ ปรับสเกลลงมานิดนึง แต่ว่าเรื่องของการบังคับ control เนี่ยก็ยังทำออกมาได้ดีครับ เน้นใช้ skill play พอสมควร ใครชอบความสมจริงก็ยังพอได้กันอยู่แหละครับภายในเกมนี้รองรับจอยแน่นอน ใครถนัดจอยแบบไหนก็ต่อกันลุยได้เลยนะ เกมนี้ไม่ฟรีนะครับ ต้องซื้อก่อนเล่น แต่ถ้าคุณตามหาเกมซิ่งที่เน้นภาพสวยๆครับ เกมนี้คือคำตอบแน่นอนแหละครับ อันดับที่ 7 Infinity Nikki เกมแฟนตาซีสุดน่ารักครับที่ในช่วงนี้กระแสก็แรงกันแบบไม่มีแผ่วเลยกับ Infinity Nikki ครับ ถึงกับมีคนแซวว่าเกมเมอร์หนุ่มๆสมัยนี้นะหันมาเล่นเกมแต่งตัวตุ๊กตากันเพียบ ตัวเกมเป็นแบบธีมผจญภัยโลกกว้าง เต็มไปด้วยเรื่องราวเนื้อหาที่น่าติดตาม และก็ปริศนารวมไปถึงมินิเกมมากมายที่ซ่อนกันอยู่ กราฟิกเป็นจุดขายเลยครับ มาแบบโคตรสวย แล้วก็มีเวอร์ชัน PC กันด้วยเลยครับ แต่ก็อย่างที่หลายคนรู้กันแหละ มือถือที่จะเล่นเกมนี้ได้ก็ต้องแรงครับถึงจะเอากันอยู่ ไม่งั้นจะต้องปรับกราฟิกมาระดับกลางๆก็พอไหวแล้วครับ ตัวเกมนี้รองรับจอย controller ครับ ช่วยให้การควบคุมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเวลาเล่นฉากแอคชั่น ใครที่ชอบเกมแนวแฟนตาซีที่ได้ทั้งความน่ารัก และก็คุณภาพระดับสูง เกมนี้ถือว่าห้ามพลาดนะครับ พามาดูกันต่อกับอันดับที่ 8 ครับ Sonic Rumble แฟน Sonic เตรียมตัวให้พร้อมครับ นี่คือ Sonic ในเวอร์ชัน Multiplayer Royale ครับ แข่งวิบากสไตล์ Fall Guys นั่นเอง แต่ว่าธีมเนี่ยจะเป็นโลกของ Sonic แบบเต็มรูปแบบ แข่งพร้อมกันสูงสุดกว่า 32 คน วิ่งเก็บเหรียญฝ่าด่านคัดออกกันแบบเรียลไทม์ฉากสีสันเอฟเฟกต์ถือว่าได้ feel แบบ Sonic กันมาแบบจุกๆเลยครับ มีตัวละครจากซีรีส์ Sonic กันมาครบ แถมยังเล่นคนเดียวก็ได้ หรือจะรวมปาร์ตี้กับเพื่อนก็สนุกกันไปอีกแบบ รองรับจอยกันด้วยนะ ช่วยให้การควบคุมแม่นขึ้นในช่วงด่านโหดๆนั่นเอง ใครที่คิดถึง Tales Runner นะ บอกเลยเกมนี้มีอะไรให้คิดถึงกันเพียบแหละครับ พามาดูกันต่อกับเกม TMNT Shredder's Revenge สาวกนินจาเต่าครับ รอกันมานานครับ ตอนนี้กลับมากันอีกครั้งในเวอร์ชันเกมมือถือครับ เน้นบู๊แหลกสะใจในแนวแบบแอคชั่นเลย เดินหน้าลุยแหลกครับ สไตล์เกมอาร์เคดยุคเก่า ถึงแม้ว่ากราฟิกเขาจะเป็นพิกเซลนะ แต่ว่าเอกลักษณ์นั้นคงมาแบบโคตรชัด คอมโบจัดเต็มเล่นกับเพื่อนได้หลายคน พร้อมระบบ co-op ชวนเพื่อนมาตีเป็นทีมกันได้เลย เกมนี้รองรับจอย controller ครับ ใส่กันแบบมันๆเล่นมันขึ้นเยอะครับ แถม port ลงมือถือได้เนียนมากๆ ใครที่โตมาพวกเกมตู้ หรือชอบเกมสไตล์แอคชั่นมันๆเล่นได้ไม่ซับซ้อนลองจัดกันดูนะครับ เกมอันดับที่ 10 Resident Evil 3 เปิดให้เล่นแล้วบนมือถือครับสำหรับ Resident Evil 3 Remake ครับ ภาคนี้เน้นความแอคชั่นมากยิ่งขึ้น แต่ยังคงความตึงเครียดในแบบฉบับของ Resident Evil เอาไว้ได้อย่างครบถ้วน ตัวเกมมีการรี frame rate ให้ลื่นบนจอขนาดเล็กครับ แม้ว่าจะไม่ได้ดูดีเท่ากับฝั่ง PC แต่ว่ามือถือเนี่ยทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเวอร์กันแล้วครับ รองรับจอยควบคุมกันได้ถนัดมากยิ่งขึ้น แต่ว่าข่าวร้ายสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะ ต้องเป็นระบบ iOS กันก่อนเท่านั้น และต้องเป็นรุ่น 15 Pro หรือพวก iPad ชิป M1 ขึ้นไปเท่านั้นครับ ใครมีเครื่องพร้อมอยู่แล้วจัดได้ว่าเป็นหนึ่งเกมที่ควรค่าแก่การลองนะครับ มากันที่เกม Dredge เกมตกปลาสุดอินดี้ที่จะมาพร้อมกับเรื่องลึกลับชวนขนลุกใน Dredge เราจะได้ออกเรือไปจับปลาหาเงินใช้หนี้แต่เรื่องราวไม่ได้เรียบง่ายขนาดนั้น ระหว่างที่เราทำภารกิจจะเจอกับเหตุการณ์แปลกๆ สิ่งมีชีวิตชวนน่าสงสัย และความสยองขวัญกันแบบไม่ทันตั้งตัว gameplay เรียบง่ายไม่ซับซ้อน แต่ทว่ามันดึงดูดให้เล่นกันแบบต่อเนื่องเรื่อยๆเลย บรรยากาศกราฟิกทำออกมาค่อนข้างดี และก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ ภายในเกมนี้รองรับการต่อจอยกันได้ ใครชอบเกมสายชิลครับ แต่มีความลับให้ค้นหากันเพียบ เกมนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ แล้วพามาจัดกันต่อด้วยเกม Sniper Elite 4 ตำนานเกมซุ่มยิงไข่ครับ Sniper Elite 4 ลงมือถือกันแล้วนะ ใครเป็นสายโหด hardcore น่าจะคุ้นเคยกับชื่อนี้เป็นอย่างดีครับ ด้วยการใช้ปืนไรเฟิลครับจ่อเป้าหมาย แล้วก็ดูช็อต slow motion สุดสะใจเวลาโดนจุดสำคัญนั่นเอง ภาคนี้ย้ายไปยิงกันที่อิตาลีครับ ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่ 2 gameplay เน้นความลอบเร้น ไม่เน้นบู๊ดุเดือดตามวิถีของคนซุ่มยิง งานกราฟิกพร้อมภารกิจครบแบบเวอร์ชัน PC กราฟิกจัดเต็มครับ แล้วก็รองรับการใช้งานจอยกันได้ แต่ถ้าจะเล่นต้องเป็นฝั่งของ iOS iPhone 15 Pro iPad Chip M1 ขึ้นไปเท่านั้นครับ มือถือไม่แรงต้องผ่านไปก่อนแล้วครับสำหรับเกมนี้ อันดับที่ 13 Ark Ultimate Mobile Edition การกลับมาอีกครั้งครับของเกม Survival สุดโหดอย่าง Ark ครับเวอร์ชันใหม่ที่จัดเต็มกว่าของเดิม เราจะต้องเข้าไปเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์ฟาร์มของสร้างบ้านและอัปเกรดตัวละครให้รอดแบบยาวๆ จุดขายก็ยังคงอยู่ที่การจับไดโนเสาร์มาใช้งานครับ พร้อมระบบ co-op ให้ลุยกับเพื่อนกันได้แบบสนุกๆกราฟิกในมือถือยังคงคุณภาพดี แม้ว่าจะกินสเปคสุดๆก็ตามนะรองรับจอยเช่นเดียวกันครับใครมือถือแรงพร้อมลุยเกมนี้ไม่ควรพลาดนะครับ เกมต่อไป Way of the Hunter Wild America ใครที่ชอบเกมแนวจำลองล่าสัตว์แบบจริงจังต้องมาลองกับ Way of the Hunter ครับ ในเวอร์ชันมือถือนี้ครับ จะพาเราเข้าไปล่ากลางหุบเขาของอเมริกา ผ่านแผนที่แบบ Open World ที่มีธรรมชาติสวยๆลายล้อม สัตว์ในเกมมีการจำลองพฤติกรรมแบบสมจริง ไม่ได้แค่มีการเดินวนๆให้เรายิงง่ายๆครับ มีทั้งโหมดเนื้อเรื่องและก็โหมดสำรวจกันได้อย่างอิสระ จะล่า หรือจะเดินเล่นชมวิวก็เลือกได้ตามสไตล์ กราฟิกถือว่าดีตามมาตรฐานของเกมมือถือ แถมยัง support จอย controller กันได้ ควบคุมได้เนียนขึ้นไปอีก เหมาะสำหรับคนที่อยากหาเกมเงียบๆครับ เอาไว้เล่นนานๆกันได้แหละครับสำหรับเกมนี้ แล้วก็มาถึงเกมที่ 15 ครับ กับ Star Wars Mecha Girl ตอนนี้ก็เปิดให้เล่นบนมือถือกันได้แล้วนะสำหรับเกมแอคชั่นหุ่นยนต์รบสาวสุดมันครับ กับ Star Wars Mecha Girl ตัวเกมจะเป็นการต่อสู้แบบเรียลไทม์จับเอาโลกของหุ่นยนต์มาผสมกับความเป็นโมเอะของสาวหุ้มเกราะได้อย่างลงตัว gameplay เน้น PVP เดือดๆตั้งแต่ 1v1 2v2 จะเล่นเดี่ยวจับคู่กับเพื่อนกันได้ เลือกนักรบสาวมา 3 ตัวสลับใช้กลางเกมทำ combo ต่อเนื่องได้มันสุดๆแอนิเมชันการเคลื่อนไหวครับในเกมนี้คือลื่นพลิ้วๆเลยครับทั้งการพุ่งกระโดดเปลี่ยนเป้าหมายไม่มีสะดุดรองรับจอยควบคุมกันได้เลยนะ ใครถนัดใช้จอยครับผมว่าเกมนี้ค่อนข้างสนุกมากๆเลย มีให้เล่นกันทั้ง PC แล้วก็มือถือลองจัดกันดูสักแมตช์แล้วจะติดใจเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ 15 เกมมือถือที่รองรับจอยที่น่าเล่นที่สุดในช่วงนี้ครับ ใครยังไม่ได้ดู EP เก่าๆนะ ปักหมุดเอาไว้ให้สามารถย้อนดูกันได้ครับที่ใต้คลิปนี้ ใครชอบสไตล์ไหนลองโหลดไปลองด้วยตัวคุณเองละกัน และถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดติดตามให้กันด้วยล่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ